อ้าวส่งท้าย
ค่ะ
บทความนี้ค่อนข้างยาวเราก็จะนำความคิดความเห็นของ ผู้คนหรือบุคคลที่น่าสนใจมาอ่านให้ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า บางครั้งจะให้คุณปูนาแสดงความเห็นสำราญแสดงความเห็นอยู่คนเดียวมันก็กระไรอยู่
อืม
ต้องอาศัย
ค่ะ
ผู้มีประสบการณ์ที่มีมุมคิดมีข้อคิดดีๆ
อืม
นะนำมาอ่านกันตามกาลโอกาสที่เหมาะสมเช่นเมื่อวานนี่
ค่ะ
เราก็เอาบทความคุณเปลวมาอ่าน
อืม
แล้วแถมเอามาพาดเป็นปกด้วยนะ ชี้ทางสวรรค์ให้กับผู้กองธรรมนัสลาออกจากเลขาพรรค
อืม ค่ะ
เพื่อเปิดทางให้ อะไรมันดีขึ้น วันนี้นี่หนักไปทางนี้ครับ เรื่องของ ม็อบเรื่องของคนหนุ่มสาว
อืม
ที่กำลังเคลื่อนไหวกันนะ
ใช่ค่ะ
บรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณาของผู้จัดการออนไลน์ของผู้จัดการรายวันเนี่ยนะ ค่าย เอส ที วี คุณปูนา
ค่ะ
เป็นสื่อมวลชนรุ่นน้องผมเนี่ยก็รู้จักกันดีคุณสุรวิทย์วีรวรรณนี่ เขียนในคอลัมน์หนึ่งความคิด ชื่อ ชัยชนะที่ยังมองไม่เห็นและชะตากรรมของคนหนุ่มสาว
อืม
คุณปูนาลองอ่านแบบรัวๆนิดอาจจะ
ค่ะก็ถ้าจะจะเอาใจความสำคัญหลักๆเลยคน
เอาเลยเอาแบบเต็มๆไปเลย
เอาเต็มๆเลยนะคะ
เดี๋ยวย่อแล้วจะผิดวัตถุประสงค์อีกอืม
ค่ะก็บอกว่าฝ่ายที่สนับสนุนม็อบคนรุ่นใหม่นะคะพวกทะลุฟ้าทะลุแก๊สคงมั่นใจว่าบ้านเมืองไม่อาจต้านทานเสียงเรียกร้องของคนรุ่นใหม่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้แล้วเช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวในอดีตที่เรียกว่าคนเดือนตุลาที่เชื่อว่าบ้านเมืองตอนนั้นไม่อาจต้านทานเสียงเรียกร้องและการเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นเขาได้แต่แล้วพวกเขาก็พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ เราไม่อาจรู้ได้ว่าการต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและโครงสร้างของรัฐในรอบนี้จะจบอย่างไรแต่สิ่งที่เราเห็นเบื้องหน้าของคนหนุ่มสาวหลายคนก็คือคดีความจำนวนมาก
อืม
ซึ่งเห็นได้ว่าถ้าพวกเขาจะหลุดรอดจากความผิดไปได้นั้นน่าจะมีทางเดียวคือต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจรัฐมาให้ได้และตั้งตัวเป็น รัฐาธิปัตย์แบบที่ทหารยึดอำนาจและนิรโทษกรรมให้กับตนเอง
ครับ
แล้วรูปแบบการต่อสู้ที่พวกเขาดำเนินอยู่ข้อเรียกร้องที่ไม่สุกงอมการต่อต้านจากประชาชนในชาติอีกจำนวนมากมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะมีชัยชนะสำเร็จที่เรียกว่าการปฏิวัติของประชาชน แต่ถ้ายึดอำนาจรัฐไม่ได้ลองทายซิว่าระดับแกนนำอย่างอานนท์แพนกวินรุ้งไม้ไผ่จะติดคุกกันคนละกี่ปีและสุดท้ายพวกเขาจะรอคอยการพระราชทานอภัยโทษไหม
อืม
เพราะบทเรียนที่เห็นแล้วจากพันธมิตรนปชกปปสในการลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐก็คือการถูกจองจำ ขณะที่ข้อเรียกร้องไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปและสังคมยิ่งมีความแตกแยกกันมากยิ่งขึ้นนับจากวันนี้ร่วม ยี่สิบ ปีแล้วแต่คนสองขั้วสองฝั่งก็ยิ่งมีความเกลียดชังมากขึ้นเรื่อยๆฝ่ายหนึ่งดูถูกว่าพวกสลิ่มไม่มีความคิดฝั่งหนึ่งดูถูกพวกกระบือแดงนะกระบือส้มสามกีบว่าไม่มีความคิดและต่างมองฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกทำให้บ้านเมืองไม่ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าในขณะที่การต่อสู้ของคนรุ่นนี้ไปไกลถึงขั้นท้าทายสถาบันพระมหากษัตริย์ท้าทายระบอบของรัฐในขณะที่ในอดีตนั้นจำกัดวงการต่อสู้อยู่แค่อำนาจรัฐ และที่เห็นพัฒนาการของคนรุ่นใหม่อีกอย่างก็คือการเปิดบัญชีธนาคารของตัวเองเพื่อรับการบริจาคและการกระและกระทำกันเกือบทุกคนในบรรดาแกนนำหลักๆขณะที่ในอดีตแกนนำผู้ชุมนุมจะให้ความระมัดระวังค่อนข้างมากกับเรื่องนี้น่าจะเพราะคนรุ่นใหม่เขามีมุมมองและกรอบความคิดแบบใหม่ โดยพวกโดยมีพวกผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งคอยยุยงให้ท้าทายเพื่อเชิดชูว่า
ให้ท้าย
อืมโดยมีพวกผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งค่ะคอยยุยงให้ท้ายเพื่อเชิดชูว่าการแสดงออกของคนรุ่นใหม่นั้นเป็นวีรกรรมที่ควรได้รับการยกย่องเชิดชูแต่พวกที่ยกย่องเชิดชูรู้ว่า สิ่งที่คนรุ่นใหม่ทำอยู่นั้นมีความผิดทางกฎหมายเพราะวันนี้เราเห็นพวกเขากล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ด้วยการ เหยียดแคลนดูหมิ่นหมิ่นประมาทมากขึ้นอย่างชัดเจนและดูเหมือนใครพูดได้รุนแรงมากเท่าไหร่คนนั้นก็จะได้รับการยกย่องมากขึ้น แต่ในขณะที่เขาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงสังคมและจะนำพาสังคมไปตามแนวคิดของพวกเขาเรากลับเห็นการแสดงออกของพวกเขาที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่เคร่งครัดทั้งการพูดที่ไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระและเน้นความหยาบคายและการแสดงที่เน้นความรุนแรงเช่นพวกทะลุแก๊สที่ทั้งเผาทำลายใช้ระเบิดมือประทัดยักษ์พลุไฟหนังสติ๊กลูกแก้วปืนและอื่นๆโดยที่มีโดยมีพวกนะคะที่เรียกตัวเองว่าสื่อคอยรายงานสดแบบเรียลิตี้โชว์ทุกวัน เผาหมดเผาเผาหมดนะคะเท่าที่เผาได้โดยไม่มีกฎเกณฑ์อะไรจึงไม่เว้นแม้แต่แผงควบคุมของทางด่วนตู้ควบคุมจราจรหรือระบบควบคุมการระบายน้ำในอุโมงค์ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรกับข้อเรียกร้องและการชุมนุมเลย แต่เราได้เห็นพวกเขาค่ะเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นแค่เด็กแว้นคึกคะนองไปทางถ่อยเถื่อนอันธพาลเท่านั้นเอง
โอเคทีนี้ก็คุณสรวิทย์นะฮะ
อืม
เราจะแบ่งจอ ให้เห็นรูปม็อบบ้างก็ได้นะคุณไทย
ค่ะ
คุณสรวิทย์วีรวรรณก็เขียนต่อนะ ท่านผู้ชมบอกว่าปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งแอบอยู่ข้างหลังเด็กๆเหล่านี้ บอกว่านี่คือการลุกขึ้นสู้แบบปฏิวัติ เขาบอกว่าพวกนี้คือกลุ่มคนที่เกิดจิตสำนึกของการต่อสู้กับระบอบอยุติธรรม ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ไม่ว่าจะเกิดจากปัจจัยใด และไม่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ แต่จิตสำนึกนี้ได้กระตุ้นให้พวกเขาพร้อมเข้าเสี่ยงสู้กับอำนาจรัฐ อำนาจกฎหมายเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่บางครั้งอาจเสี่ยงตายบาดเจ็บยินยอมเข้าเสี่ยงเพราะไม่ต้องการปล่อยให้ความอยุติธรรมนี้ดำรงต่อไป ไม่แปลกหรอกที่ปิยบุตรจะคิดแบบนี้เพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับการปฏิวัติรัสเซียและฝรั่งเศสที่จบลงด้วยการโค่นล้มระบอบกษัตริย์ แต่เขาไม่กล้าที่จะออกมานำด้วยตัวเองแต่ใช้วิธีเชิดชูให้ท้ายคนที่ออกมาต่อสู้กับอำนาจรัฐปัจจุบันว่า จะด้วยวิธีใดก็ตาม เห็นอะไรก็ตบเข้าไปเป็นการปฏิวัติประชาชนทั้งที่เงื่อนไข และความจริงแตกต่างกันราวขาวกับดำนอกจากปิยบุตรแล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยนักการเมืองและสื่อมวลชนหลายคนที่หนุนหลังคนรุ่นใหม่เหล่านี้ก็รู้กลไกโทษทันของรัฐที่ไม่กล้าที่จะออกมานำม็อบด้วยตนเอง ได้แต่คอยยุยงคือชื่นชมคนรุ่นใหม่เหล่านี้ให้มีความฮึกเหิมยิ่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งใครพูดจารุนแรงก้าวล่วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มากเท่าไหร่คนนั้นก็จะรับการชื่นชมเชิดชูมากกว่ามากขึ้นกว่าคนอื่น ว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่ทำให้เกิดขึ้นก็คือการทะลุเพดานของสังคมไทยที่ไม่มีวันหวนกลับไปแบบเดิมอีกแล้ว เหมือนที่เชิดชูเพนกวินให้ได้รางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์ อดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เสียชีวิตในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า หรือคอยประสานงาน หรือคอยประสานกับเครือข่ายต่างประเทศเพื่อ ให้รางวัลกับคนหนุ่มสาวที่พวกเขาใช้เป็นเหยื่อออกมาเคลื่อนไหว เพื่อให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้เดินหน้าทะลุดุดันไปเรื่อยๆคอยปลอบใจว่าจะมีฝ่ายกฎหมายเข้าไปดูแลไม่ทอดทิ้ง ซึ่งจะต้องดูผลอีกยาวนานหลายปี ว่าจะดูแลกันต่อไปได้ตลอดไหมเพราะเมื่อไม่มีมวลชนแห่แหนแล้วเหมือนยืนอยู่โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ศาล แต่พวกเขาก็มั่นใจว่าสุดท้ายพวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะเพราะเวลาเป็นของพวกเขาโดยหารู้ไม่ว่าเวลาไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวไม่แน่เสมอไปว่าคนรุ่นใหม่จะมีเวลามากกว่าคนรุ่นเก่า ตอนคนหนุ่มสาวเดือนตุลาในอดีตออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมไทย ไปตามเพื่อนบ้านอินโดจีนพวกเขาก็เชื่อว่าตัวเองเป็นปีศาจของกาลเวลาแต่สุดท้ายผลของการต่อสู้ของพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จและพบกับความล้มเหลว วันนี้คนรุ่นนั้นที่ยังข้างแค้นอยู่ก็เอาความเครียดแค้นมาให้กับคนหนุ่มสาวที่เขาควรจะมีชีวิตที่ดีกว่าการเข้าไปอยู่ในคุกในตาราง ไม่แน่ว่าถ้าพวกเขาดำเนินชีวิตไปตามปกติวันข้างหน้าเขาจะกลายเป็นพลังสำคัญของความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยที่เป็นไปตามพลวัตของมันไม่ใช่รับเอาความเจ็บแค้นฝังใจของใคร ที่พวก เขาถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหักด้ามพร้าด้วยเข่าหรือเอาหัวพุ่งชนกำแพง นอกจากข้อเรียกร้องที่ตั้งเป็นสามธงที่ตั้งธงสามข้อโทษนอกจากข้อเรียกร้องที่ตั้งเป็นธงสามข้อและท่องจำกันแล้ว ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถอธิบายถึงเหตุผลที่เชื่อมโยงกับข้อเรียกร้องได้เลย ม็อบจึงมีแต่การด่าทอหรือแสดงออกรุนแรงด้วยการสาดสี ยิงพลุไฟทุบรถและชื่นชมการแก้ผ้า ว่าเป็นเสรีภาพจากอาจารย์มหาลัยที่ยุยงอยู่ในห้องเรียนแต่ไม่ยอมออกมาแสดงเสรีภาพอย่างที่ว่าเสียเอง อาจจะไม่ใช่คนหนุ่มสาวยุคนี้ทั้งหมดที่ถูกปั่นความคิดให้เตลิด ไปแบบนี้แต่ต้องยอมรับว่าเป็นคนส่วนใหญ่จนกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรุ่นก็ได้ ยังไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายจะจบลงอย่างไรแต่ก็ต้องภาวนาอย่าให้มี โศกนาฏกรรมแบบ ในอดีตเกิดขึ้นอีก ก็ได้แต่ภาวนาว่าวันหนึ่งพวกเขาจะได้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของสังคมนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อมีเงื่อนไขสุกงอมและคนในสังคมมีมติร่วมกันถึงวันนั้นก็จะไม่มีอะไรที่มาขวางมติของประชาชนได้ แน่นอนอำนาจของประชาชนเป็นใหญ่ แต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ที่มีแต่ความหลงผิดคิดจะเอาแต่ตามใจตัวเอง
อืม
คนหนุ่มสาวจะรู้ไหมว่า วันนี้พวกเขาเป็นเพียงเหยื่อของความเครียดแค้นของผู้ใหญ่บางกลุ่มและ คนที่หมกมุ่นกับระบอบสาธารณรัฐเพื่อใช้พวกเขาเป็นเครื่องมือเท่านั้นเองแม่
อืม
ผมว่าบทความคุณสรวิทย์บทนี้นี่คงจะ ตรงกับใจของท่านผู้ชมหลายท่านนะฮะ
อืมค่ะ
ก็ถ้าเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์เอาไปแชร์ได้นะใน ผู้จัดการออนไลน์นะครับ ชัยชนะที่ยังมองไม่เห็นและชะตากรรมของคนหนุ่มสาวนะ ก็คงไม่สรุปเพราะเกินเวลามาเยอะแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ลากันไป ดื้อๆห้วนๆตามนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ